หนึ่ง
บอกว่าไม่ไง
สอง
ไม่หอม
สามตาย
หอมก็ได้
โอ้ โคตรเท่เลยส่งยังแบดแซ่ยังบอยเธอไม่รัก
เสียงเด็กใช่ไหม
มันเป็นเด็กน้อยๆจะหนูหนูนะ
อืม
อ่ะน่ารักน่ารักนะ
ตัวน้อยๆนะ
นี่นะ
เฮ้ย
อ้าว
นาที
ไม่ค่อยเล่นแล้วยังหงุดหงิด
เออไอ้ห่าเมื่อกี้กูกี่คนเล่นไอ้ห่า เล่นด้วยกันว่าไปอย่าง
ล้อเล่น ถามอะไร
พักผ่อนเยอะๆนะ
ถามอะไร
ทำไมเขื่อจังเรา
ให้โอกาสน้องหน่อยได้ไหมลูกตัวเล็กๆนะ
ไอ้หนู ไอ้หนูหนูกินไอ้หนูหนูอย่ากินของหวานเยอะสิลูก
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เลือกช่องเสียงใหม่ ลอเล่ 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 ลอเล่
โอ้ย
ยิ้มแล้ว
ไอ้ผีปัญญาอ่อน
เออ เห็นว่าเสียงเครือไปหน่อย
เขาไม่เชื่อเลยอะ
ทำไม
หลอกก็แล้วอะไรก็แล้วเขาก็ไม่เชื่อ
แต่ เสียงกุมารนี่ไม่กลัวเลย
เอาอย่างนี้ เปลี่ยนเสียงมั้ง
เปลี่ยนเสียงเหรอ
เราเปลี่ยนเป็นบรรยากาศให้มันน่ากลัวน่ากลัวแล้วก็เอาเสียงของเราเนี่ยไปเขย่าประสาทเขา
ลองดูลองดู เอาไง
พูดตามกันเหมือนฉันนะ
ได้
สุขและฉันเจอ
สู้ที่ฉันจ้า อะไรอ่ะ
กุมารไม่เอาแล้ว
อ่ะไม่เอากูมาแล้ว
เอาเป็นเสียงน่ากลัวน่ากลัวไง
อ๋อเป็นเสียงใหญ่ๆเหรอ
ใช่เสียงใหญ่
ใหญ่ๆใหญ่ๆ ใช่ไหม
โอ้โหพัดลมดังอะไรขนาดนั้น
ๆฝ่ายพัดลมหรือเครื่องปั่นนะ ปิดก่อนปิดก่อน
ปิดพัดลมกัน อะไรไงอ่ะ
สุ
มัน
อ่ะเดี๋ยวให้มันน่ากลัวหน่อย
สว่างไปเปล่า
ไอ้ นัดนัดเอาเอาไฟลงหน่อยวะ เอาเอาลงดิ เบาแสงหน่อย
อืม
อีกนิดนึงได้ไหมอีกนิด
อืม
อีกหน่อยเว้ยอีกหน่อย
ทำไม
ลาลา ลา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 
เฮ้ย
อะไร มึงบ้าไงเขาเลยยังไม่เลิกกัน
เห็นมืดในค้างคาวบินผ่านเลย
ไอ้คน มา
เปิดเถอะเดี๋ยวจะมากันทั้งฝูง
ไม่โห
รีบไปไหนล่ะ
ว่า เราเลิกไหม
ทำไม
ทำไม ก็ที่โต๊ะไม่มีคนนั่งแล้วอะ
ไม่ใช่ เขาขาย
อ๋อเข้ามาขายเหรอ
ร้านเฟอร์นิเจอร์มาขายเก้าอี้
โทษที
ดูไงเก้าอี้วัดเดเวน
ไป
เฮ้ย อะไร
อะไร
ค้างคืน
ค้างคาว
ค้างคาว
ค้างคืนอะไรล่ะเล่นคืนเดียว
เหนื่อย
ไอ้แบ็คแมน
เฮ้ย
อะไร
พ่อกูหายไปไหนอะ
เอ้า มึงเห็นพ่อมึงด้วย หรือว่าพ่อมึงนั่นแหละที่กลายเป็นค้างคาว
เรื่องอะไรนะ
จะพาคนละเรื่องกันแล้ว
หลวงพ่อกลายเป็นค้างคาว วันใจชำรุดมนุษย์ค้างคาว
โอ้โห
โอ้ขนาดเป็นค้างคาวยังพูดได้อีก
ไปเรื่อยคนไทยไปเรื่อย เอาไง
สุริชันจา
สู้ ดิฉัน จา
องค์นรสิงห์ หมาช่องเสียงไม่ดีเลย องค์นรสิงห์ตายไปแล้ว
หมากินเหล้าเยอะ องค์นรสิงห์ ตาย ไปแล้ว
ไม่โคตรน่ากลัวเลย วิญญาณ
ยิงทำไม สงสารมัน
มามาหอนมาเห่าทำไมครับ ลิเกจะเล่น เนี่ย
ตกใจเลย
มันทำ
จะไปหอนทำไมเราเป็นหมาทำไม
สร้างบรรยากาศไงให้มันน่ากลัว
มันเป็นหมาเน่าปะเนี่ย
หมาเน่าอะไรจะมาหอนได้
หมาเน่ามากวนพิธี รับหมอกรับหมอกคู่ประสัก
อะไรบ่งบอกว่าเป็นหมาเน่า
กิน วิญญาณยังไม่ไปผุด ไปเกิด
วิญญาณ ยังไม่ ไปเกิดไปผุด
ไม่พูดและดีแล้ว
ทำไมวะ
เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราเป็นปลาอะไร
ถูกไหม
ไปพูดไปเกิด พูดเองเลย
เดี๋ยวพูดเองดีกว่า สุริฉัน เรานรสิงห์ตายไปแล้ว แต่ว่าเรายังรักสุริฉันอยู่
เออไม่ต้องหรอกเพคะ
เปิดตู้เย็นเธอจะเจอผัก แต่ถ้าเปิดใจรัก คุณจะเจอผม โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ
เหนื่อยจังเลยเล่นคนเดียว
แสงแดดที่ยังตา หรือจะสู้สายตาที่ยังใจ โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ ที่ใจเราสั่นนะ เพราะกาแฟ หรือว่าเพราะแกฟ้า โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
เจอแม่แผงเอ้ย อยู่ๆอ้วกใส่กูไง
เรายังรักสุริฉันอยู่ ถ้าสุริฉันอยากให้เราไปผุดไปเกิด
เพคะ
สุริฉันต้อง มาหอมผี
ไม่เอา
ต้องมาหอมผ
ผีจ๋าผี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 
ไม่หอีม
เห็นผีแล้วสุริฉัน
เอ๊ะ
อะไร กำลังหลอกเขาอยู่เนี่ย
ผีเปลี่ยนเป็นจูบผีได้ไหม
เปลี่ยนทำไมเนาะก็หอมผีนั่นแหละ
เฮ้ย
หอมผี
ไม่ต้อง หอมผีไม่สวย นึกดูดีๆสิหอมผี
หอมผีอะไร
อี จูบผี
มันเหมือนกันนั่นแหละหอมกับจูบจูบกับหอมมันก็เหมือนกัน
ไม่เหมือน หอมผีไม่สวย บาสหอมผีเป็นไงหอมผีดีไหม
ไม่ดี
ทำไม
มันเหม็น
เป็นไง
แหม ไปใช้ได้ไป
ต้องมาหอมผี
ไม่
ถ้าไม่อย่างนั้นเราจะบีบคอเจ้า
ไม่เอา
เราจะพาเจ้าไปอยู่ด้วยสุริชัน
ไม่
หนึ่ง
บอกว่าไม่ไง
สอง
ไม่หอม
สามตาย
โอ้ โคตรเท่เลยส่งยังแบดแซ่ยังบอยเธอไม่รักฉันคงต้องไปเธอพนมแบดบอย แบดบอยส่งยังแบดแซ่ยังบอยเธอไม่รักฉันคงต้องไปเธอพนมแบดบอย แบดบอยส่งหึง
เฮ้ย ต่อ ร้องต่อ
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม เวลาขี้นะให้หุบปาก